สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ ในเวลาประมาณ 17:30 น.แบบนี้ วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เริ่มต้นด้วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ได้ส่งมอบบ้านให้กับผู้ประสบอัคคีภัยที่ชุมชนคลองเตย ตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลาง พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานส่งมอบบ้านที่ปรับปรุงซ่อมแซมแล้วเสร็จ แก่ประชาชนที่ประสบอัคคีภัยจำนวน 6 หลัง ณ ชุมชนคลองเตยล็อก 123 เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร โดยทุกหลังได้รับมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี อัญเชิญประดิษฐานที่บ้านแต่ละหลังด้วย จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้มอบบ้านหลังที่ 1 ให้กับนางสำรวยแมนบุญสว่าง พลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นผู้แทนมอบบ้านหลังที่ 2 ให้กับนางทองคำเอี่ยมนุช พลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกมอบบ้านหลังที่ 3 ให้กับนางสาวจิราวัลย์ไม้ทอง ส่วนอีก 3 หลังภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้เป็นผู้แทนผู้มอบให้
อันนี้คือโครงการจิตอาสาพระราชทานนะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะท่านมีพระราโชบายนะแล้วก็รับสั่งมา ว่า คนไทยเนี่ยควรรักกันช่วยกัน แล้วก็มีจิตใจที่สาธารณะนะร่วมมือกันทำในสิ่งดีๆ เพื่อคนไทยด้วยกันนะอันสิ่งไหน ที่ทำได้ต้องทำนะมีกำลังเท่าไหร่เราก็ทำเต็มที่นะ ในส่วนของไม่ใช่เฉพาะกองทัพบกคือทุกส่วนราชการนะเราทุกคนก็เห็นแล้วว่าเรามีจิตใจที่ร่วมกันที่มีความปรารถนาดีนะครับกับประชาชนที่เขายัง อาจจะลำบากกว่าเรา
สำหรับการมอบบ้านในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านของผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 6 หลัง สืบเนื่องมาจากในชุมชนล็อก 123 ชุมชนคลองเตย ได้เกิดเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 ค่ะทำให้บ้านพักอาศัยบางส่วนได้รับความเสียหาย กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 1 จึงได้เข้าไปก่อสร้างบ้านให้ใหม่ทดแทนบ้านหลังเดิม โดยใช้แบบแปลนบ้านจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนดำเนินการก่อสร้างนับตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม ถึง 4 มีนาคม 2564 รวมระยะเวลา 53 วัน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรุงเทพมหานคร มูลนิธิดวงประทีป กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ขอบคุณ ทหารกองทัพบกนะคะที่ได้มาช่วย พวกอัคคีภัยและพวกชุมชน แออัดในคลองเตยนะคะดิฉันขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีบ้านหลังใหม่นี้ ดิฉันชีวิตในชุมชนนี้1 2 3จะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้เยี่ยมชมการออกหน่วยให้บริการทางการแพทย์และตรวจสุขภาพแก่ประชาชนในชุมชนคลองเตยโดยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ารวมถึงการให้บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดแก่พี่น้องประชาชนที่มัสยิดนูรูฮิดายาติลอิสลามด้วย ซึ่งโครงการดังกล่าวนับเป็นการสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2561 เป็นต้นมาปัจจุบันมีบ้านในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลางดำเนินการส่งมอบให้กับประชาชนแล้วรวมจำนวนทั้งสิ้น 271 หลัง อย่างไรก็ตามในส่วนของพื้นที่ชุมชนคลองเตยกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 1 ยังมีแผนที่จะดำเนินการสร้างบ้านใหม่ให้กับผู้ยากไร้ในชุมชนล็อก 456 เพิ่มเติมอีกจำนวน 47 หลังโดยแบ่งการดำเนินการออกเป็น 2 ห่วง ห่วงแรกค่ะ 24 หลังคาเรือนและห่วงที่ 2 อีก 23 หลังคาเรือนคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนมิถุนายน ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือจัดกิจกรรมโครงการราชรัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติด พลโทบุญยืนอินกว่างแม่ทัพน้อยที่ 3 ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือเป็นประธานเปิดโครงการราชรัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติดที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายพร้อมทั้งมอบอุปกรณ์การกีฬาผ้าห่มกันหนาวเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่และประชาชนที่มาร่วมงาน ภายในงานได้มีการสร้างเสริมความรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดการคัดกรองผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการการบำบัดการออกบูธนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่สุรายาเสพติดของหน่วยงานภาครัฐ การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชและโรงพยาบาลแม่สวย การแจกพันธุ์กล้าไม้โดยหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้แม่สวยและบริการรถครัวสนามของกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 17 ขณะที่แม่ทัพน้อยที่ 3 ยังได้เดินทางไปมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยรวมจำนวน 3 ครอบครัวเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตอีกด้วย ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติงานบริเวณชายแดนลำแม่น้ำโขงค่ะ พลตรีบุญศิลป์พาดกลางผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ส่วนแยก 1 ได้ติดตามผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนและชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็งซึ่งมีบทบาทในการฝึกอบรมจัดตั้งราษฎรอาสาป้องกันภัยยาเสพติดจัดตั้งระบบการเฝ้าระวังหมู่บ้านชุมชนสนับสนุนกิจกรรมการอบรมเยาวชนสมาร์ทฮีโร่เพื่อลดอบายมุขในชุมชน สร้างแกนนำมวลชนระดับหมู่บ้านและชุดวิทยากรกระบวนการการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็งเพื่อสร้างเสริมเครือข่ายแกนนำหมู่บ้านชุมชนระดับตำบลและระดับอำเภอในการที่จะร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยาวชนกลุ่มเสี่ยงการจัดตั้งชมรมและเครือข่ายเยาวชนพร้อมทั้งปฏิบัติการจิตวิทยาและการประชาสัมพันธ์อีกด้วย หน่วยเฉพาะกิจสงขลาเดินหน้าโครงการหน่วยเฉพาะกิจสงขลาช่วยเหลือประชาชนยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ยากไร้ ที่บ้านเลขที่ 101 หมู่ที่ 1 บ้านบ่อเตย ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลาพลตรีสันติสกุลตนาคผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลาเป็นประธานพิธีมอบห้องน้ำห้องสุขาให้กับครอบครัวของนายเจ๊หยอเคียนหินตามโครงการหน่วยเฉพาะกิจสงขลาช่วยเหลือประชาชนสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยตลอดจนการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคแก่ผู้ยากไร้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีถูกสุขลักษณะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี จากนั้นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลาได้เดินทางต่อไปยังบ้านหมู่ที่ 4 บ้านพอบิดตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเพื่อมอบห้องน้ำห้องสุขาให้แก่นางสาวสุกัญญาแซ่ลีซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงอายุ 52 ปีพร้อมพบปะพูดคุยสร้างกำลังใจ ให้ผู้ป่วยได้มีแรงต่อสู้กับโรคภัยให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข นายธีรพัฒน์แก้พยมสามีของนางสาวสุกัญญาแซ่ลีเป็นผู้ป่วยติดเตียงเช่นเดียวกันได้กล่าวขอบคุณหน่วยเฉพาะกิจสงขลาและทุกหน่วยงานที่ได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลครอบครัวอย่างต่อเนื่องและไม่เคยทอดทิ้งกัน นอกจากนี้ยังได้ส่งมอบบ้านให้กับนางสาวตีเมาะมะลีซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 45/8 หมู่ที่ 7 บ้านสมอกตำบลปลักหนูอำเภอนาทวีซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่กับบุตร 4 คนมีอาชีพกรีดยางรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิตและมีปัญหาสุขภาพป่วยด้วยโรคหัวใจ ทั้งนี้หน่วยเฉพาะกิจสงขลายังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคพร้อมจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตัดผมตามโครงการเกษาสารใจมาบริการกับเยาวชนในพื้นที่ก่อนจะเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านสมอกตำบลปลักหนูอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา กองทัพบกจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมครบรอบ 134 ปีพร้อมทั้งร่วมบริจาคโลหิตเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนแก้ไขภาวะโลหิตขาดแคลนในสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ กองทัพบกได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมประจำปี 2564 ครบรอบ 134 ปี ในวันที่ 8 เมษายน 2564 นี้ โดยมีกำลังพลที่สมัครใจจากหน่วยภายในกองทัพบกจำนวนทั้งสิ้น 200 นายเข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลและเก็บเป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้ในยามจำเป็นในภาวะโลหิตขาดแคลนซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาโดยมีสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าเป็นหน่วยมารับบริจาคโลหิตได้ปริมาณโลหิตรับบริจาคทั้งสิ้น 90,000 ซีซีค่ะ ทั้งนี้กองทัพบกได้กำหนดให้ผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิตทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัด โดยมีการตรวจคัดกรองซักประวัติผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิตตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายพร้อมทั้งกำหนดการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลที่มารอรับบริจาคโลหิตเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริจาคโลหิตทุกคน ขณะที่กองทัพไทยรายงานผลการดำเนินการโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 ล่าสุดนะคะมีกำลังพลเดินทางเข้ามาบริจาคโลหิตแล้วรวมทั้งสิ้น 42,563 นาย ได้ปริมาณโลหิตบริจาครวมทั้งสิ้น 17,233,770 ซีซี แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะกำลังพลที่เข้าบริจาคโลหิต 3,140 นายได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้น 1,279,150 ซีซี กองทัพบกกำลังพล 27,372 นายได้ปริมาณโลหิต 10,540,110 ซีซี กองทัพเรือ 6,678 นายได้ปริมาณโลหิต 2,998,460 ซีซี กองทัพอากาศ 5,373 นายได้ปริมาณโลหิต 2,416,050 ซีซี ทั้งนี้โครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 จัดขึ้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือสังคมและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามต่อกับรายการ We Are Soldiers ค่ะ
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนชาย อายุ 16-18 ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่า เข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบก ประจำปีการศึกษา 2564 แบบทั่วไป ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 30 มีนาคม 2564 ทางเว็บไซต์ www.crma.
.ac.th เท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่กองสถิติและทะเบียนประวัติ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า หมายเลขโทรศัพท์ 037393132 และ 037393010-4 ต่อ 62740 ในวันและเวลาราชการ
วันนี้ We Are Soldiers นะคะเราภูมิใจนำเสนอคอลัมน์ใหม่แกะกล่องให้กับคุณผู้ชมเป็นรายงานพิเศษชื่อว่าเขี้ยวเล็บกองทัพค่ะพูดถึงชื่อนะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่านี่คือคอลัมน์ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ประจำการอยู่ในหน่วยต่างๆสำหรับภารกิจในการปกป้องประเทศชาติการช่วยเหลือประชาชนนั่นเองสำหรับวันนี้เป็นตอนแรกนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาวุธปืนเล็กที่มีการคิดค้นการวิจัยการพัฒนาขึ้นมาสำหรับภารกิจต่างๆจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยค่ะ
ช่วงเขี้ยวเล็บกองทัพกับผมณัฐพงษ์รอดกันภัยในวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับอาวุธปืนเล็กรุ่น DTI 7 ที่ทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือสทป.ได้จับมือกับภาคเอกชนของไทยทำการวิจัยและพัฒนาขึ้นมาโดยเริ่มต้นการผลิตในช่วงเดือนกรกฎาคม 2563 จนกระทั่งสำเร็จเป็นต้นแบบกระบอกแรกภายใต้ชื่อโครงการวิจัยและพัฒนาอาวุธปืนและกระสุนหรืออาวุธปืนเล็กรุ่น DTI 7 โดยปืนเล็กรุ่น DTI 7 นี้ทางสทป.ได้กำหนดเป้าหมายการผลิตโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดตั้งแต่ขั้นพื้นฐานโดยเริ่มจากวัตถุดิบซึ่งเป็นอลูมิเนียมมาตรฐานที่มีผู้ผลิตในประเทศจนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการทดสอบตามมาตรฐานทางทหาร
ในปีนี้ครับเราก็จะ เริ่มดำเนินการนะครับ ทำการทดสอบซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย14 ขั้นตอนนะครับซึ่งเราทดสอบมาแล้วทั้งหมดเนี่ย11 ขั้นตอนนะครับวันนี้ก็เป็น ขั้นตอนหนึ่งที่เราทำการทดสอบนะครับท่านผู้สื่อข่าวก็จะเห็นได้ว่า วันนี้เราทดสอบกลุ่มกระสุนนะครับระยะยิงตั้งแต่ 15 20 และ 25 เมตรนะครับซึ่งก็มีความแม่นยำนะเป็นอย่างมาก ทั้งระบบ semi และระบบ auto นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า ฝีมือของคนไทยที่เราทำขึ้นเนี่ยซึ่งทำขึ้นด้วยโรงงานของทางสถาบันเองนะครับที่อยู่ที่ลพบุรีนะครับเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่นะครับก็จะเห็นได้ว่า มีความเสถียรพอสมควรนะครับเรายังเหลืออีก3ขั้นตอนในการทดสอบนะครับซึ่ง คิดว่าอีกไม่นานนะครับเราก็จะได้รับรองมาตรฐานนะครับที่สมบูรณ์แบบแล้วเราก็จะเป็น เจ้าแรกของคนไทยนะครับที่ได้ทำการผลิตนะเพื่อ ให้ทางภาค ด้านความมั่นคงได้เอาไปใช้งานครับ
สาเหตุที่ทางสตป.ต้องผลักดันในการคิดค้นพัฒนาและวิจัยจนนำไปสู่การผลิตปืนเล็กรุ่น DTI 7 นี้เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายในการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติเทคโนโลยีป้องกันประเทศพุทธศักราช 2562 ในด้านการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศตั้งแต่ระดับการวิจัยพัฒนาจนถึงการดำเนินการร่วมกับภาคเอกชนในประเทศซึ่งถือเป็นการหมุนเวียนรายได้ภายในประเทศของอุตสาหกรรมนี้ตามนโยบาย S-Curve 11
นโยบายและเป้าหมายของนี้ก็คือเนื่องจากเราต้องการจะส่งเสริม และสนับสนุนนะครับ เรื่องด้านเทคโนโลยี และก็อุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยเฉพาะบริษัท KST ซึ่งเป็นบริษัทคนไทยนะครับก็ได้เข้ามาวิจัยร่วมกับสถาบันในฐานะที่ผมเป็นประธานกรรมการ ก็ได้มอบนโยบายตรงนี้ผ่านท่านผู้อำนวยการกับฝ่ายบริหารเพื่อที่จะดำเนินการซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสถาบันก็คือเรื่องของศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนา เทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่จะมุ่งไปสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศครับ
คุณลักษณะพิเศษของอาวุธปืนเล็กรุ่น DTI 7 นี้คือการออกแบบให้มีคุณสมบัติเฉพาะโดยมีขนาดลำกล้องสั้นเพียง 7.5 นิ้วซึ่งแตกต่างจากปืนเล็กยาวในท้องตลาดหรือในทางทหารทั่วไปที่มีขนาดลำกล้องที่ 14-20 นิ้วจึงทำให้ปืน TI 7 มีความกระทัดรัดมีความคล่องตัวสามารถใช้ได้ในหลากหลายภารกิจด้านความมั่นคง พีชนะชาติดีพัฒนกุลถ่ายภาพณัฐพงษ์ รอดกันภัยทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน
ชนะชาติขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะคะฝากติดตามด้วยคุณผู้ชมสำหรับคอลัมน์รายงานพิเศษของเราเขี้ยวเล็บกองทัพคอลัมน์ใหม่ที่จะมาเสริมทัพของรายการ We Are Soldiers พาคุณผู้ชมไปรู้จักอาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วยต่างๆที่ประจำการเพื่อภารกิจในการปกป้องประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าติดตามต่อกับรายการ We Are Soldiers ค่ะ
5 อาสาประสานความช่วยเหลือเพื่อประชาชน
5 อาสาประสานความช่วยเหลือเพื่อประชาชน รู้เท่าทันสร้างภูมิคุ้มกันสารพัดภัย
ทุกชาวบ้าน
ทุกคนเมือง
ทุกปัญหามีทางออกใน 5 อาสาเพื่อประชาชน
กับผมเชิงชายหว่างอุ่น
และดิฉันปาจรีย์ สนสินพงศ์
บ่าย 3 โมงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ทางททบ 5 TV5 HD1
อยู่ด้วยกันต่อกับรายการ We Are Soldiers ในช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้หลายพื้นที่สัญญาณภัยแล้งส่อเค้ารุนแรงค่ะ ซึ่งหน่วยทหารแน่นอนไม่เคยทิ้งประชาชนนะคะ หลายหน่วยงานยังคงระดมกำลังออกไปในการบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ให้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างพอเพียงค่ะ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำขนาด 10,000 ลิตร จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนำน้ำดื่มสะอาดเพื่อการอุปโภคและบริโภค ซึ่งได้รับน้ำมาจากสำนักงานประปาส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอบ้านหมี่ ตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ออกแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งตามนโยบายของกองทัพบก วันละ 3 เที่ยว รวมปริมาณน้ำ 30,000 ลิตร ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางพึ่ง ได้ทำหนังสือร้องขอ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้น หลังจากน้ำสำรองในภาชนะซึ่งใช้กักเก็บน้ำฝนของประชาชนในแต่ละบ้านแห้งขอด ไม่เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภค กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านจัดสรรทหาร หมู่ที่ 3 ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำใช้กันภายในครอบครัว เนื่องจากว่าหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ปลายสายของประปาหมู่บ้าน และด้วยประปาหมู่บ้านก็ผลิตน้ำได้น้อยลง เนื่องจากเกิดน้ำใต้ดินมีภาวะที่น้อย มีแรงดันไม่พอจะไปถึงหมู่บ้านค่ะ ทางหมู่บ้านนี้นะคะจึงได้ร้องขอความช่วยเหลือมา กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 จัดรถบรรทุกน้ำจำนวน 2 เที่ยว ปริมาณน้ำรวม 12,000 ลิตร เข้าไปในพื้นที่ทันที เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน 30 ครอบครัว ซึ่งประชาชนต่างขอบคุณกองทัพบกที่ได้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส กองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 จัดรถบรรทุกน้ำ 6,000 ลิตร ส่งน้ำอุปโภคบริโภคให้กับน้องๆเด็กนักเรียนตามสถานที่ศึกษาที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง รวมจำนวน 2 เที่ยวเป็นน้ำทั้งหมด 12,000 ลิตร ณ โรงเรียนบ้านห้วยสวิง ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 จัดกำลังพลชุดจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น ส่วนราชการ นักเรียนและประชาชน ก่อสร้างฝายมีชีวิตคลองอินทนิน เพื่อช่วยลดการพังทลายของหน้าดิน ลดปัญหาภัยแล้ง รวมถึงให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคและบริโภค ตามโครงการรักน้ำรักป่ารักแผ่นดิน ณ บริเวณคลองอินทนินหมู่ที่ 1 บ้านนาเหนือ ตำบลโคกยาง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ กองกำลังผาเมืองนะคะจัดกิจกรรมโครงการทำแนวกันไฟ2แผ่นดินไทยเมียนมาเพื่อช่วยลดผลกระทบจากปัญหาหมอกควัน2แผ่นดินค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3กองกำลังผาเมืองหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ฝั่งไทยรวมทั้งทหารและประชาชนเมียนมาร่วมกันจัดกิจกรรมทำแนวกันไฟ2แผ่นดินไทยเมียนมาภายใต้โครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนโดยการพัฒนาแนวกันไฟมีการถางหญ้าและตัดกิ่งไม้แห้งที่อาจเป็นเชื้อเพลิงของไฟป่าในช่วงฤดูแล้งบริเวณเส้นทางตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ300คน โดยหลังทำกิจกรรมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการหารือกับทางผู้บังคับกองร้อยฐานปฏิบัติการบาลาหลวงประเทศเมียนมาเพื่อขอความร่วมมือในการงดเผาในฝั่งประเทศเมียนมาช่วยลดปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่2ประเทศร่วมกัน กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 จัดกำลังพลร่วมกับหน่วยทหารในส่วนราชการและพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ทำกิจกรรมรณรงค์ลดไฟป่าหมอกควันและกิจกรรมปล่อยขบวนรถเดินรณรงค์พร้อมปล่อยแถวขบวนรถยนต์ยานพาหนะและอุปกรณ์ดับไฟป่าประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและนักเรียนนักศึกษาได้รับรู้ถึงโทษภัยของไฟป่าหมอกควันที่จะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศโดยมีการเดินขบวนที่บริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 600 คนค่ะ หน่วยทหารเข้ารับซื้อผลผลิตการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินโดยกรมทหารสื่อสารที่ 1 ดำเนินการเข้าช่วยเหลือรับซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากกลุ่มเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครซึ่งได้รับผลกระทบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำพื้นที่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรมีราคาตกต่ำ โดยการช่วยเหลือในครั้งนี้หน่วยได้รับความกรุณาจากผู้บัญชาการทหารบกและเจ้ากรมการทหารสื่อสารสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อฝรั่งกิมจูจำนวน 80 กิโลกรัมจากสวนของนายชาติชายที่ตำบลท่าไม้ฝรั่งกิมจู 120 กิโลกรัมและมะม่วงน้ำดอกไม้มัน 300 กิโลกรัมจากสวนนายชยาชมพู่ 200 กิโลกรัมจากสวนนายนิติพลที่ตำบลบางยาง มะม่วงฟ้าลั่น 200 กิโลกรัมและมะม่วงแก้วขมิ้น 100 กิโลกรัมจากสวนของนายชานรงค์ตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร โดยทั้งหมดได้ถูกนำส่งให้กับแผนกโภชนาการกองบัญชาการกองทัพบกเพื่อแจกจ่ายให้กับข้าราชการและกำลังพลต่อไป จากนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ได้รับซื้อไข่เป็ดของนางเฉลิมชาโนศรีเกษตรกรที่บ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลช่วยเหลือเกษตรกรกระตุ้นการซื้อขายในท้องถิ่นและเพิ่มรายได้ในการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรให้กับเกษตรกรช่วยลดผลกระทบจากโควิด -19 โดยหน่วยทหารจะออกรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ต่างๆเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้มากที่สุด กองบัญชาการช่วยรบที่ 1 โดยกองพันสรรพวุธกระสุนที่ 21 กองบัญชาการช่วยรบที่ 1 จัดเจ้าหน้าที่สูทกรรมของหน่วยเข้าซื้อไข่เป็ดโดยตรงจากเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดไข่รายย่อยในพื้นที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีเพื่อนำมาประกอบเลี้ยงให้กับทหารกองประจำการตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ดำเนินโครงการเธอคือความหวังทำความสะอาดวัดร่วมกับผู้ปกครองผู้นำชุมชนโดยมีผู้นำหมู่บ้านคณะครูนำเยาวชนเด็กนักเรียนร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณวัดอบรมปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนและได้มีการดำเนินพิธีการทางศาสนาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์การถวายสังฆทานการฟังธรรมณวัดบ้านเทพยักษ์อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยค่ะ กองพันทหารม้าที่ 4 กองพลที่ 1 รักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสากองร้อยรถถังที่ 1 ร่วมกับสำนักงานเขตตลิ่งชันร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พัฒนารักษาคลองแบบยั่งยืนสภาพลำกระโดง 6 แขวงบางระมาดเขตตลิ่งชันโดยมีการทำกิจกรรมกำจัดวัชพืชผักตบชวาตัดแต่งกิ่งไม้เก็บกวาดขยะเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงพร้อมทั้งรณรงค์ไม่ทิ้งขยะลงคูคลองคัดแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น หมดเวลาสำหรับรายการ We Are Soldiers นะคะวันนี้เราลากันด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินบทเพลงที่ได้รับรางวัลจากการประกวดในโครงการประกวดแต่งบทเพลงรักชาติโดยกองทัพบกลาด้วยเพลงนี้เลยขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่งที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย